สมุดไดอารี่ฉัน
อุ๊ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะสงสัยเขาทากาวมาไม่ดีมั้งแค่ สวัสดีทุกคน
เออสวัสดีพิมพ์
โอเคทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อทำการบ้านอยู่อ่ะ
ไหนทำการบ้านที่ไหนดูดิ
พิมพ์เธอทำน้ำหกใส่สมุดฉันน่ะ
อ้าวเหรอขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
พิมพ์แล้วเธอไม่ช่วยฉันเช็ดหรอ
ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจไงเดี๋ยวฉันรีบทำการบ้านก่อน
ส่งการบ้านค่ะส่งการบ้าน
นี่ค่ะครู
นี่ค่ะคร
มามามาอ่ะครบยังครบยังอื้อหือครับไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อ่ะแพรการบ้านนะคะ
ู
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีลืมเอามาเหรอหรือว่าอะไรคะ
เปียกน้ำไปหมดเลยค่ะครู
เปียกน้ำโอ้ยเด็กสมัยนี้นี่ไม่ดูแลให้ดีทำยังไงให้เปียกน้ำเล่าว่า
เออคือครูอ้าว ครับรู้ไหมว่าสมุดการบ้านของฉันเปียกเพราะอะไร
ไม่รู้
โอ้ย ครับเป็นไรเปล่า
ลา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 
พิมพ์
ว่าไงแพร
เธอวิ่งชนครับอ่ะ
อ้าวจริงเหรอขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ อีกแล้ว
ไม่ได้ถามครับสักคำเลยว่าครับเจ็บ
ตรงไหน โหยครับถวยไหมเนี่ยไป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 ห้องพยาบาล อยู่ไหนอ่ะ
เออใช่ นี่ไหนไดอารี่ที่เธอบอกว่าน่ารักแล้วเธอก็ห่วงนะห่วงหนา
เออพิมพ์
หืม
เออเธอเธอแน่ใจใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าฉันให้ไปอ่ะแล้วเธอจะแบบว่าดูแลอย่างดีอ่ะ
โอ้ ยขอดูหน่อยเถอะนะเจ้าห่วงอะไรกันนักกันหนาขอดูหน่อย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อืมไม่พังหรอกนะแค่สมุดไดอารี่
นี่ไงโอ๊ย
โอ้ ย
โอ๊ยพิมพ์
สวยจังเลยนะ
ทำเบา
อ้า อ้า
ๆสมุดไดอารี่ฉัน
อุ๊ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะสงสัยเขาทากาวมาไม่ดีมั้งแค่เปิดนิดเดียวก็ขาดเลยเนี่ย
โอ๊ยพิมพ์อุ้ยสมุดไดอารี่ฉันโอ้ย
เฮ้ยขาดเลยเหรอ
ใช่ดูสิโอ้
อืม
ยมันจะซ่อมได้ไหมเนี่ยโอ้ย
เด็กหญิงพริม
อะไรคะครู
สมุดการบ้านที่ครูให้รวบรวมไปส่งที่ห้องพักครูอยู่ที่ไหนคะ
สมุดการบ้านอ่ะอยู่นี่ไงคะครูอ่ะนี่ค่ะครู
อ้าว เด็กหญิงพริมครูบอกว่าให้เอาไปส่งที่โต๊ะครูเลยทำไมเอาไม่เอาไปเอามาวางตรงนี้ทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ อุ๊ย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจค่ะครูหนูขอโทษค่ะครูสงสัยหนูลืมอะค่ะอ่ะนี่ไงคะครู
โอ๊ยตายแล้วต้องให้ครูมาเอาเองขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะขอโทษนะคะ
โอ้
โอ้ยฉันอะไม่ไหวแล้วนะดูพิมพ์ติมาทำสมุดไดอารี่ของฉันอะขาดอะเนี่ยฉันอะทนุถนอมอย่างดีเลยนะสมุดไดอารี่ของฉันอะกว่าฉันอะเปิดนะฉันก็ต้องค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดฉันอะทนุถนอมมากแล้วดูพิมพ์ติเปิดทีนี่ปึ๊บ ขาดเลยอะ
จริงตอนเช้าเนี่ยทำน้ำหกใส่สมุดฉันแล้วก็ไม่ช่วยเช็ดด้วยฉันยังไม่มีส่งครูเลยแล้วก็พูดว่า
อืม ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ใช่เหมือนฉันเลย พูดว่าขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ถามสักคำว่าฉันเจ็บตรงไหน
ใช่ใช่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าขอโทษแบบขอไปทีแบบไม่ได้รู้สึกผิดอะไรจริงๆอะ
จะทำยังไงกับพิมพ์ดีเนี่ย
อ๋อคิดออกแล้ว
พิมพ์
หืม
พอดีขอยืมสีได้ไหมฉันไม่ได้เอาสีมา
อ๋อได้สิ
ขอยืมสีชมพูนั้นได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้แต่ว่าใช้ดีนะเพราะว่าฉันต้องใช้ต่ออ่ะ
อุ๊ยพิมพ์
อะไรเหรอ
ดินสอสี หักเลยอ่ะ
โอ้ยแพมฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะใช้ต่อให้ใช้ระวังระวังอ่ะโหแล้วอย่างนี้จะระบายยังไงเนี่ย
อุ๊ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยแพรทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะพูดแค่นี้เหรอนี่โหแล้วสีฉันไหนอย่างนี้ฉันจะระบายต่อยังไงล่ะ
ก็ฉันขอโทษไปแล้วนี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ลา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 เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษนะฉันไม่ตั้งใจ
โอ๊ยค่ะโอ๊ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะพูดออกมาได้ยังไงโอ๊ยมันเหมือนตั้งใจกระทืบมาเลยเนี่ยโอ๊ยเจ็บมากเลยอ่ะ
อ้าวฉันก็พูดแล้วไงว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโถ่ยคะโอ๊ยเจ็บมากเลยเนี่ย ปวดฉี่ไปห้องน้ำก่อนดีกว่าโอ๊ย
เฮ้ย ครับ
ลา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 
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อนๆทำอะไรกันเหรอ
นี่นี่เอ้ยพิมพ์ฉันฉันขอโทษนะ
โทรศัพท์ฉันอีกโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์ฉันแตกเลยอ่ะเฮ้ยตายจะทำตกเหรอ
เออเออขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เฮ้ยขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะเธอพูดออกมาได้ยังไงนี่เธอทำโทรศัพท์ฉันตกแตกนะมาพูดแค่ขอโทษเนี่ยนะโห ย
เอ้าก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
ไป่ะป่ะ
ไป
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันจะเกินไปแล้วนะพูดแค่ว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจน้อยพูดขอโทษแล้วของมันจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไง
ก็คงไม่กลับมาเหมือนเดิมหรอก
เห็นมาดอกค่ะสสวัสดีค่ะครู
ก็ถ้าเกิดว่าเขาทำกระจกโทรศัพท์แตกเนี่ยมันไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้อยู่แล้ว
ครูถ้างั้นหนูไม่ยอมค่ะเพื่อนๆเขาต้องรับผิดชอบนะคะครู
เด็กหญิงพริม
หืม
แล้วเธอเองเคยรับผิดชอบกับสิ่งที่เธอทำกับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า
ครูหมายความว่ายังไงคะครู
นี่ก็เพื่อนๆน่ะเล่าให้ครูฟังหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอทำน้ำหกใส่สมุดการบ้านแพรจนเขาไม่มีส่งหรือว่าเดินชนครับจนเขาเจ็บไหล่แล้วเธอก็ไม่สนใจนี่แล้วก็ยังทำไดอารี่ที่ทรายเขารักมากจนขาดเธอได้แต่พูดว่าขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจโดยที่เธอไม่ได้คิดจริงๆไม่ได้สำนึกจริงๆว่าเธอทำผิดเธอทำให้เพื่อนเดือดร้อนเธอทำให้เพื่อนเจ็บเธอทำให้เพื่อนเสียใจเธอคิดไหมว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเธอจะแก้ไขยังไงช่วยยังไงพาเขาไปห้องพยาบาลไหมช่วยชับน้ำไหมช่วยเอาสมุดไปซ่อมไหม ไม่มีเธอพูดแค่นั้นเลยพูดอย่างเดียว
ใช่ค่ะครูพิมพ์และโทรศัพท์เธออะไม่ได้แตกหรอกนะ
หมายความว่ายังไง ก็นี่มันเด็ก
นี่ไง มันเป็นแค่วอลเปเปอร์เห็นไหมเนี่ยเลื่อนได้ด้วยเนี่ยวอลเปเปอร์จอแตกแค่นั้นเอง
เออ อ้าว
วันนี้ก็ได้บทเรียนแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเธอรู้สึกยังไงที่เพื่อนๆขอโทษแต่ไม่ใส่ใจเธอน่ะไม่อยากให้คนอื่นทำแบบนี้เธอก็อย่าทำเข้าใจไหม
ค่ะ โอเครู้แล้วค่ะครูหนูเข้าใจแล้วค่ะโอ้เพื่อนๆคือเราขอโทษนะเราสำนึกผิดแล้วต่อไปนี้เราจะไม่ทำแล้วนะอืมโอเคขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย พิมพ์